แห่ให้กำลังใจ ตำนานลูกทุ่งดาวมยุรี โซเชียลให้กำลังใจดาวมยุรี หลังเผยหน้าปัจจุบันแทบจำไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งนักร้องในตำนานของวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะสำหรับดาวมยุรี นักร้องสาวสวยที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังคงเป็นขวัญใจแฟนเพลงมาจนถึงปัจจุบัน แถมความสวยของเธอคนนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองมาอย่างดีโดยตลอด จนกระทั่งล่าสุดวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โลกออนไลน์แห่แชร์คลิปวิดีโอหนึ่งใน TikTok ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอของดาวมยุรีที่มีใบหน้าที่เปลี่ยนไป จนหลายคนจำแทบไม่ได้ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยภายในคลิปเธอก็ยังคงมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า อัปเดตดึงหน้าคุณดาวมยุรีหลังดึงไปสามวัน คุณดาวชอบมากชมคุณหมอไม่หยุด พร้อมทั้งนักร้องสาวยังได้พูดผ่านคลิปวิดีโอดังกล่าวว่า วันนี้เป็นวันที่ครบสามวัน วันนี้มาถอดผ้ารัดหน้าออก แล้วก็ทำความสะอาดแผล ยอมรับว่าไม่เจ็บ ที่นี่คุณหมอเก่งมาก อีกหนึ่งเดือนเราจะมาเจอกันใหม่ มาติดตามความเคลื่อนไหวว่าหน้าดาวจะเรียวขึ้นกระชับขึ้นไหม ตอนนี้ก็กระชับแต่อาจจะยังบวมอยู่ ฝากทุกคนติดตามด้วย ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ขณะนี้ก็มีคนเข้ามาชมแล้วกว่า สอง ล้านครั้ง ซึ่งก็มีหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าจำหน้าเธอแทบไม่ได้ ในขณะที่ส่วนใหญ่เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก โดยบางรายระบุว่าขอให้สวยให้ปังนะจ๊ะ คนเราอย่าหยุดสวยจริงๆ สวยแน่นอนค่ะ ดูดีกว่าเดิมนะคะ ขอให้สวยวันสวยคืนค่ะคุณดาว สู้ๆค่ะ โดยก่อนหน้านี้ TikTok ดังกล่าวก็ได้โพสต์คลิปก่อนที่เธอจะเข้ารับการอัพหน้าเมื่อสามวันที่แล้ว ซึ่งก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ตำนานลูกทุ่งสาวดาวมยุรี เจ้าของบทเพลงมีเมียแล้วไม่เอา รอติดตามชมว่าจะปังแค่ไหน ซึ่งภายในคลิปเธอก็ดูตื่นเต้น พร้อมพูดว่าพร้อมค่ะ สั่นสู้ค่ะ สั่นสู้ สวยแล้วก็ต้องสวยอีก เราเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ซึ่งภายในคลิปนี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานา เช่น บางรายก็บอกว่าสวยอยู่แล้ว ทำอีกน่าจะไม่เปลี่ยนไปอีกหรอ ไม่ทำก็สวยอย่าบอกว่าต้องสวยอีก ธรรมชาติดีที่สุด หน้าเมื่อก่อนสวยหวานและธรรมชาติตอนพี่เขาร้องเพลงใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้สวยสมหวังนะคะ และอีกมากมายที่เข้ามาอวยพรและให้กำลังใจให้เธอผ่านไปด้วยดี และสวยสมความตั้งใจนั่นเอง โดยดาวมยุรีเป็นนักร้องที่เริ่มมีผลงานเพลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพลงแรกชื่อเพลงให้มันเหลืองเข้าไว้ แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จัก จนได้มามีชื่อเสียงโด่งดังในเพลงมีเมียแล้วไม่เอา จากนั้นก็มีผลงานเพลงดังๆตามมาอีกเรื่อยๆ อย่างเพลง นางเสือดาว เขาหาว่าฉันชอบเด็ก จากนั้นเธอก็เคยได้แต่งงานกับสามีและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ก่อนจะหย่าร้างกันไป ซึ่งปัจจุบันเธอก็ยังคงมีผลงานในวงการบันเทิงให้เห็น รวมไปถึงผลงานเพลงต่างๆ ก็ยังคงติดหูมาจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ